สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนสมองสมบอลครับวันนี้พามาเบิ่งกับงัวมาเลือกกับงัวมาซื้องัวพี่น้อง พี่น้องอยากได้งัวไปเลี้ยงหางัวไปเลี้ยงครับนี่อย่าลืมครับวันนี้พามาเบิ่งเอาอยู่ที่พรชัยฟาร์มครับ บ้านโคกสูงตำบลนาคาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับ เห็นแล้วอยากได้เด้อครับเด้อเบอร์ผมขึ้นให้ครับวันนี้เด็ดๆงามๆครับราคาสิต้องหูถือตาพี่น้องซ้ำใดสิผ้าไล่เบิ่งเทละโตเทละโตเด้อพี่น้องเนาะ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ของพี่อนันต์ครับผมโดนโดนเทียพอกันทีหนึ่งนะครับผม มาพอกันเมื่อนี้ครับผมมีโปรโมชั่นจัดพิเศษแม่ลูกราคาพิเศษครับผมสำหรับคนที่เข้ามาชมใหม่นะครับอันนี้คือมาตรฐานของพรชัยฟาร์มนะครับเด้อ สังกัดผู้บำรุงโคบานแห่งประเทศไทยนะครับผมออกใบรับประกันเพื่อความเชื่อมั่นให้กับลูกค้านะครับผมเชื่อถือได้นะครับผมเป็นสัญญาซื้อขายในตัว สองหน้ากันนะครับผมรับประกันภายในภายนอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนใบหลอดของงัวตัวใดที่เว่าถึงนะครับมีให้ทุกโตครับผมเพื่อเป็นการกระจายเวลานะครับเนาะ อันนี้เป็นตัวอย่างใบเพชร งัวที่ตีเอฟนะครับออกจากพรชัยฟาร์มแบรนด์ เก้า ดี แปด เนี่ย จะมีให้ทุกตัว บางตัวได้แล้วนะครับผมบางตัวใช้เวลา สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สาม เก้า สี่ สาม สอง ห้า แปด ไอดีไลน์เบอร์เดียวกัน Facebook คูบนนอกฟาร์มบุญครับผม
ครับเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งครับลูกสาว เค เอฟ หกแปด เป็นงัวลูกแรกครับ
อืม
ลูกแรก เอ่อเป็นแม่เพื่อนเป็นงัวไทยบามันครับอายุหกแปดใบเพชรโอ้ยใบหลอดครบนะครับ
ลูกสาวพันนะ
ลูกสาวครับผมอายุประมาณสามเดือน
ลูก อายุสามเดือน
แม่เป็นสัตว์แล้วครับแต่วันปันทับไอ แม่สูงประมาณร้อยสี่สิบบวกนะครับผม
ครับผม
ไปแต่แต่ร้อยสี่สิบสามสี่สี่สิบห้าประกันในสี่บวกบวกครบเครื่องประกันตำหนิทุกอย่าง
อืม เครื่องดำปืนๆเนาะ
เปิดหัวพิเศษ
ราคาครับ
สามหมื่นเก้าออกรถเองครับ
นี่พี่น้องเมียลูกได้พี่น้องนี่
ประกันตำหนิทุกอย่างประกันความพึงพอใจครับไปหอดงัวบางงามไม่ต้องปกไม่ต้องเอา
เออ
สามหมื่นเก้าพันบาท
โอ้ขอท่าครับพี่น้อง
ตัวนี้คือจัดโปรบลดได้ครับผม
เป็นราคาเป็นค่าโปร
ให้จ่ายรถเอง เป็นราคาโปรจัดโปรโมชั่น
พี่น้องเสียค่ารถเอง
คือราคาเอา
อ่านี่ครับติดบทว่าเต็มเลยเนาะเบือเรื่องนมดีข้อขาเล็บอ้าวขอท่าครับพี่น้องมื้อนี้ราคาก็ส่งถือใจได้เหมือนนี้เนาะ
สามหมื่นเก้า
ครับ
ถึงตัวละหมื่นกว่าบาทมันครับพี่นั้น
แม่นถูกต้อง มีใบมีเบอร์
สามหมื่นเก้าพันบาท จ่ายค่ารถเองใกล้ไกลให้พี่น้องจับเอาได้ครับผมโลละสิบแปดบาท
เครื่องดำปื้อๆนี่เด้อครับเด้อมันนี้มาเบอร์ที่สอง
แม่นครับ เบอร์ที่สอง
แดงจึงคืนนะครับเบอร์นี้
อันนี้นี่เป็นลูกที่สองนะครับ
เป็นแม่ลูก
ลูก แม่นครับ
ลูกโตที่สองเพิ่นนะครับเป็นลูกเพศเมีย
ลูกลูกลูกตัวเมียครับลูกทศพลนี่เห็นไหม
ตัวนี้เป็นลูกสาวของทศพล
สองเดือนลูกสองเดือนครับ
โอ้
เดี๋ยวให้เบิ้งลูกกัน
ลำตัวดีลำตัวดี
แม่นครับ
ลูกทศพลนี่ลำตัวดีเนาะ
นี่ครับผมนี่ <laughs> เมียนี่เมียเมียเมียนี่สูงประมาณร้อยสี่สิบบวกลบ
ตัวนี้ซีดีพร้อมด้วยครับ นี่ แม่ร้อยสี่สิบบวกลบพี่น้อง
แม่นครับผมอ่างไง
โอ้แดงจึงคืนลูกตัวที่สอง
งามครับลูกที่สองเนี่ย
ส่วนสูงดีครับแม่เพิ่น
ร้อยสี่สิบบวกลบครับ
เพิ่นสูงร้อยสี่สิบบวก
ประกันให้ร้อยสี่สิบห้าบวกเอ้ยสามห้าบวก
ลบ
เดี๋ยว
งูหน่อยดื้อๆครับวันนี้งูหน่อยหลายเด้อพี่น้องเด้อ
ธรรมชาติของวัวหน่อย
เอาสิผ้าเบิ้งคอเบิ้งขาเบิ้ง
ให้เบิ้งเมธาครับ
เล็บแม่เพิ่นซะก่อนเนาะ
เดี๋ยว
นี่บือลึงกะกระชับดี
ไล่ลูกไปกัน
นมเอาสวยครับบ่มีต่อบ่มีติงความสูงบอกซ้ำบอกไว้นะครับเนาะ
ประกันตามนี้
ผู้ลูกสาวเพิ่นครับพุ่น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 
<laughs> เดี๋ยวเด้อ เพราะว่า
นี่ครับมาแล้วครับนี่นี่นี่โอ้สวยครับ
นี่ลูกสาวเพิ่น
ให้ลูกงามครับให้ลูกงาม
ลูกไอ้ท่านได้เต็มสองเดือนได้ครับ
อืมเดินก็กลัวตินี่นี่เลยครับลูกสาวเพิ่นโอ้หนังดีเนาะ
นะฮะ ลูกทศพลหนังดีครับผม
ลูกหนังดี พูนครับดื้อนะครับดื้อ
เรียนเรียนเรียน
นี่แหละครับพูน
ไปลูกไป
พูนนะครับโอ้มือนี่งัวหลายเลยครับเด้อ พี่น้องนี่เลือกเสือเลย
เพิ่นพระท่านได้เห็นแม่
นี่ลูกเบอร์สองนะครับนี่
นี่ฮะ
หามาหามาหาแม่
ให้เบิ้งลูกครับผมเนี่ยเบิ้งไง
โอ้หนังข้อยนยนต์ตัวนี้เนาะ
ลูกงามครับ
นี่ อ่าครับบัตรเนี่ยอยู่ในแม่แล้ว <laughs> ราคาครับเบอร์สอง
<laughs> เบอร์ที่สองเอา
เอ้าโบอยู่
เปิดไว้สี่หมื่นห้าครับ
อ่านี่ด้วยครับเด้อซีมันหาลูกที่สวยด้วยครับเด้อ
ลูกสวยครับ
งูหน่อยชีดื้อครับงูหน่อยลายมันนี่
ลูกโอ้ยแม่นี่แดงครับแดงยังครึ่ง
นี่ครับสี่หมื่นห้าต่อรองได้แล้วตัวนี้เนาะ
ได้ครับผม
เอาละครับบัดนี้มาจับมาติดๆกันมานี่เนาะเบอร์ที่สามพี่น้อง เบอร์ที่สามกับแม่ลูกลูกแม่เบอร์สามมีลูก
ลูกเมีย
เอฟ หนึ่งด้วยนี่เนาะ
ครับผมเป็นลูกของพริกแดง
นี่ครับ ลูกสาวของพริกแดง
ครับเป็นเป็นเอ็มนะครับผม
นี่ครับ นี่ครับลูกสาวเพิ่น เอฟ หนึ่งลูกของเอ็นั่นก่อน
พริกแดง
พริกแดง
ครับพริกแดง
แม่แม่เป็นลูกใดครับ
เมียเป็นลูกอันนี้ลูกที่สองครับ
ลูกที่สอง
ลูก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 สามกำลังผสมไว้ครับ
ลูกสามผสมไว้
ไอผสมเคฟหกแปดไว้ประมาณประมาณหามือครับ
อืมผสมหกแปดนะครับเนาะนี่ครับก็หน่อยดื้อด้วยครับเด้อนานแล่นอีกแล้ว
แม่นครับผม
<laughs> เดี๋ยวครับอะไรมาใหม่ นี่ครับพี่น้องเฮ้ยมันนี่งัวน้อยหลายครับ
โอ้
พี่น้องอยากได้ลูกงามๆเลยครับมาเบิ่งเอาด้วยครับมื้อนี้หลายอีหลีครับ มีแต่ลูกงามๆเลยครับนี่
บุญวายเลยเดี๋ยว
จังแม่เบอร์สามนี่ก็ตี F ไปเด้นี่ เอฟ หนึ่งนี่ครับนี่เก้า ดี แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ แม่สูงหลายปานใดครับแม่นี่
สูงร้อยสี่ห้าบวกลบครับ
สูงอยู่ร้อยสี่สิบห้าบวกลบ
ครับไอ้ตั้มนี้เมียเพื่อนที่มีนมตุ้มน้อยหนึ่งนะครับผม
เป็นติงเนาะ
ครับมีตุ้มน้อยหนึ่งทอตุ้มสิวแหละครับ
อืม
กับเมียกับตาเมียเพื่อนสิเป็นไอ้คือจังตางูเหลี่ยมน้อยหนึ่งนะครับคำว่าสังเกตว่าหูเด้
โอ้ ตาตามันสีเหลี่ยมๆติโอ้นี่เนี่ย
ครับผมแต่ก็ไม่ได้เป็นตาแก้วตาแหวนนะครับ
บอบอบอ
แต่เขาก็บอกกันไว้เพื่อความชัดเจน
อืม เพื่อความชัดเจนพี่น้องไปได้สิบริตีเนาะ
แม่ครับ แม่ครับก็คือแม่เพื่อนสูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบ
อืม
ลูกที่สอง ผสมเคหกแปดไว้ประมาณหนึ่งสัปดาห์
หนึ่งสัปดาห์ผสมพันธุ์
ครับ อันนี้อายุประมาณสามเดือนกว่าสี่เดือนนะครับ
เราจะใบเอฟเนาะตัวนี้เนาะ
แม่ครับแม่มีนมตุ้มน้อยหนึ่ง
อืมมันตัวเครื่องดำนี่ครับนี่
อันอื่นกับไม่มีปัญหา บูทครบเครื่องครับ
เครื่องดำลำหางสวยมือลึงเห็นเล็บอ่าดีทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับนี่
ครับ
นี่ครับเบอร์ที่สามนี่เปิดไว้ร้านเลยครับ
สี่หมื่นเก้าครับ
นี่พี่น้องราคาสี่หมื่นเก้าพันนะครับผู้ใดที่ที่หางว่ามันเป็น
สี่หมื่นเก้าพันบาทครับ
แม่คอกแม่พันกะ ราคาว่าแพงนะครับต่อรองได้พี่น้องนี่มันนี่ว่าหลายครับมันนี่ว่าหลายนะครับพี่น้องเลือกซื้อได้บัก
ว่าหลายครับผม
ยางจูใจเลยเนาะครับเนาะ นี่ครับเบอร์สามงามครับงาม คำว่าเบอร์ที่สี่
ที่เด็ดครับ
เบอร์ที่สี่ประเภทสวยงามด้วยครับเด้อ
ซื้อสองได้สาม
อืม
ได้สามไหมครับผม
แม่มาแล้ว
แม่ท้องนะครับไอ
ท้อง
ไอตัวไอลูกเพื่อนนะครับผมเป็นเป็นลูกของมัน ช็อกโกแลต นี่ครับลูกของช็อกโกแลต ยู เอ็น
อืม
นี่สามเดือนกว่าครับผมนี่
อายุสามเดือน
สามเดือนกว่าที่เขาสี่เดือน
ตัวใดเพิ่นครับตัวนี้
ลูกลูกแรกครับผม เป็นของลูกแรกอันที่จริงตัวนี้จะเป็น
เรียกสอง เรียกสอง
เอฟ สอง นะครับแม่เพื่อนเพราะว่าแม่แม่เพื่อนเป็นสาย
โอ้
เอส เค ห้าสองศูนย์
อืมแต่ว่าในตีนบ่
อ่า ประทันตีครับไอแม่เพื่อนท้องนะครับผมท้องที่เขาสองเดือนนะครับ
อืม รับประกัน
ท้องกับ เค หกแปด
โอ้ครับพี่น้อง
ประกันท้อง
หัวนี่ธรรมดาจังไดครับธรรมชาติบ่นี่
อันนี้นี่เพิ่นเป็นของไอ้โลนธรรมชาติแต่ว่าเพิ่นไปแต่งเขาอย่างนั้นไปซื้อครับ
อืม ติปีน้อยๆเนาะ
แม่ครับที่เป็นน้อยๆครับ
บัดนี้ความสูงแม่
ร้อยสี่สิบห้าบวก
ความสูงแม่ร้อยสี่สิบห้าบวก
ครับ ความสูงมาที่ร้อยสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดแล้วครับห้าประกันให้สี่ห้าบวก
อืม
คือประกันตำหนิ
น้ำไตน้ำรางดีโอ้ลูกหนังหนังลูกมันดีเห็นไหม
นมน้อย
พี่น้องเด้อครับเด้อไปเบิ่งหนังลูกครับนี่
สวยงามแม่สดลูกสวย
ปื้ดหนัง โอ้คุณดีอยู่ตัวนี้
คุณครับ
คุณจับได้ครับ
ไอ้ผู้เฒ่าเพิ่นเลี้ยงครับมันก็สิขาดน้ำเลี้ยงเล็กน้อย แต่เป็นงัวพันธุกรรมดีครับ
โอ้นมดีตัวนี้ไหม
นมดีนมงามครับ
นมหน่อยๆเรียวๆครับเอาติดเครื่องดำมาดีพี่น้องสวยงามตัวนี้เนาะ
แม่ครับ ซื้อสองได้สามครับต้องรุ่นประกันท้อง
เบอร์ที่สี่ครับราคาครับ
เจ็ดหมื่นห้าพันบาท
เจ็ดหมื่นห้าพันครับ
แม่ครับต่อได้รถได้ครับ
ตัวนี้อีกจักน้อยนี่อาญาเด่นบ่บ่เนี่ย
อันนี้สิขาดน้ำเลี้ยงเล็กน้อยครับเพราะผู้เฒ่าเพิ่นให้เลี้ยงกินธรรมชาติ
อีกจักน้อยนี่ เออ อืม
แต่แม่เพิ่นก็บ่ซ้ำจอยเลยครับ แม่เพิ่น
ถือว่าเนื้อหนังดีอยู่ครับนี่เพิ่น
ดีครับ
เอาคุณดีพี่น้องนี่คุณดีดีเพิ่นอ่ะ โอ้หนังดีครับตัวนี้หนังดี
ดังแม่เพิ่นนี่เด้ครับผมนี่แม่เพิ่นเป็นลูก เอส เค ห้าสองศูนย์
อืมสายหาสองศูนย์
แม่ครับ
ในทองอีก
ในท้องหกแปด
ทับไปหกแปด
ตัวท้องเลยครับประกันท้อง
อืมโอ้ขอทาครับมันนี่สวยๆเลยเนาะ บันนี้ยับมาตัวนี้ ตัวนี้
ตัวอันนี้เป็นเมทองครับ
เป็นแม่ม่านบ่ครับ
เป็นเมทองอ่าท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่งได้ห้าเดือน
อืม รับประกันทองห้าเดือน
ประกันท้องประกันท้อง
อืม
คือว่าทองเขาเราประกันท้องนะครับผม
ติดบทมาเต็มเลยเนาะ
บดครบเครื่องบดดีบดลึก
ความสูงครับแม่นี่
ความสูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบครับ
นี่ครับความสูงอยู่ร้อยสี่ห้าบวกลบคุ้งง้อตัวนี้นี่
ลูก เป็นลูกที่สองในท้องนะครับ
โอ้ติดเครื่องมาหลายเนาะครับเนาะมันจะเป็นขอบตาขอบหู
น้ำไตอายะ
เบิ่งน้ำราง
มันไปถ่ายนะ
นมกันน้อยๆได้มูนี่เนาะ
นี่ครับผมเนี่ย
นี่ครับพี่น้องโอ้
น้ำไตอายะ
โค่นหางไงครับตัวนี้ โค่นหางไง
นี่ครับงาม
พูดอะ
แดงโบดครบเครื่อง
ตอนมันยืนขึ้นอะให้มันแดดแสบตาเนาะมือนี้เนาะ
แสบตาครับอันนี้เดี๋ยวบ่มี
สิบเจ็ดนาฬิกาด้วยครับไทยทำอยู่นี่
<laughs> แม่น
ก็สีช่วงสีค่ำมาละนี่ เนื้อหนังดีครับ
เนื้อหนังดี
อืมเนื้อหนังดี เปิดไว้ราคาได้ครับ
ตัวนี้เอา สี่หมื่นสามพัน บาทครับ
สี่หมื่นสามพันครับ
หัวท้องประกันท้องนะครับผม
สี่หมื่นสามพันครับติดบนว่าเต็มครับพี่น้อง
บดดีบดลึก
โอ้ หมามลางหลายเนาะนี่เนาะ
หลายครับแดงยิ่งครึ่ง
เป็นตาเป็นตาลูกนาดีครับ นี่ครับตาลูกนาหนาตัวเพิ่นก็หนาดีครับหนัง
นะ
อ่า ตัวต่อมาตัวที่หกบ่ครับบัดนี้
บันนี้เขาบวชแม่สาว
โอ้สาวน้อยมีแต่งามตัวนี้แม่พี่น้อง
หนึ่งสองสามสี่วัวสาวน้อยละราคาเดียวครับ หนึ่งสองสามสี่ตัวละสองหมื่นเก้าพันบาท
ไม่พี่น้อง สองหมื่นเก้าพันบาทครับ
สี่ตัวนะครับผม
สี่ตัวเริ่มจากเบอร์ใดครับนี่เริ่มจากเบอร์
ใกล้ เบอร์นี้ครับเป็นหนึ่งสองสามสี่
เออเริ่มจากตัวนี้เนาะนี่นี่
ไอตัวนี้เป็นลูกของเคหกแปดนะครับความสูงอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบวกลบ เบอร์
อายุ
เบอร์หนึ่งเก้าสองอายุประมาณหกเดือน
นี่นะครับเด้อเบอร์หนึ่งเก้าสองนะครับเด้อสีนี่นี่คนมักมากครับเพิ่นว่าถ้าพอแดงนี่มันให้แดงซ้ำจุ่มกลุ่มดีดีอันนี้มันออกสีกาแฟบ่ครับนี่
ครับ
สีชาๆสีกาแฟสีมุมๆเนาะ สีจังสี่หาบ่ค่อยเห็นนะครับนี่ บรรทายโอ้บรรทายหนาครับตัวนี้บรรทายหนา ง่วนนี่น้อยครับกำลังสีตีเอฟกำลังสีจับเกล็ดกำลังสีงาม
กลางสีงามครับ
เออ
ตัวละ สองหมื่นเก้าพัน บาทสี่ตัวใกล้ไกลลดได้ตามระยะทางครับ
อ่า ต่อรองได้
อันนี้ลูกคลิปหกแปดหกเดือน
ตัวต่อมาครับ
ตัวนี้กับลูกหกแปดเครื่องครับประมาณ
ตัวนี้ก็หกแปด
หกหกเดือนกว่า
ตัวนี้หกเดือนกว่า
ความสูงประมาณร้อยยี่สิบบวกนะครับ
อืมความสูง
เบอร์หนึ่งเก้าเจ็ด
อันนี้เบอร์หนึ่งเก้าเจ็ด
แยกได้ยกได้
อืม
งาม
ร่วมไปสี่ตัวเลยแหงต่อได้หลายเนาะ
แห่งต้อยอะไรครับผม
อืมพอทรงหม่องเดียวกัน ตัวนี้ติดเครื่องดี หน้าสวยด้วยครับเด้อตัวนี้หน้าสวย นี่ หน้าสวยหน้างามเพิ่งมันถ่ายเพิ่น เครื่องดำ นี่ราคาเดียวกันครับ
สองหมื่นเก้าพันบาท
นี่ครับสองหมื่นกว่าพันบาท อู้หนาด้วยมาเบิ่งริมนี่เนาะ
หนาตัวนี้ไงก็มูครับ
มาเบิ่งริมนี่หนาเลยครับนี่โอ้มุมนี่ไหมหนาลึกตึดเลยครับสมซื้อสมซาสมลือ
หนาอื้อ
เอาครับนี่โตต่อมา
เบอร์หนึ่งเก้าหกลูกทศพล
เบอร์หนึ่งเก้าหกลูกสาวของทศพล
ครับอายุประมาณเจ็ดเดือน ความสูงก็ประมาณร้อยยี่สิบถึงร้อยยี่สิบห้า
อืม
สองหมื่นเก้าพันครับ
สองหมื่นเก้าครับอันเขานี่ก็แต่งไว้ขานี่เอาผ้าพันขาค่ะ ซักดีด้วยครับเพื่อขาซักดีนุ่มก็สวยเบอร์หนึ่งเก้าหกครับ
ทศพล
ลูกสาวทศพลเนื้อหนังดีลูกสาวทศพลพุ่นอ่ะ เอาเบิ่งเดียมนี่ครับโอ้นมนมผอทานมดีจับพังหางพ่อดีพ่อดี เครื่องติดมาทุกจุดเลยเนาะ
ครับ
นี่ครับ บาดนี้มาเบิ่งตัวต่อมาครับบาดนี้
ตัวที่สี่นะครับของชุด สองหมื่นเก้าพัน อันนี้เป็นลูกเคหกแปดได้หกเดือนกว่าจะเข้าเจ็ดเดือน
เบอร์หนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่งครับ
โอ้พอได้ไปนี่คักได้นี่เบอร์นี่
เหตุด่วนเหตุร้าย
เบอร์หนึ่งเก้าหนึ่งครับ
<laughs> งามครับเป็นวัดทรงสมุทร
เออ
นี่ ตัวนี้ทรงสมุทรดี
สูงนี่
ร้อยยี่สิบบวกครับ
มีร้อยยี่สิบบวก
แม่นครับ
ขอบตาขอบหูไม่ดำโอ้กำลังสวยเนาะปานกวงท่องครับนี่ตัวนี้ลำตัวดี ปานกวงไปตาฮักก็ง่ายเนาะ พัน นี่พอดีพอดีเลยครับนี่ชุดนี้สองหมื่นเก้าเนาะ
ครับผมสองหมื่นเก้าพันบาท
ตัวนี้ลูกพ่อได้ครับลืม
หกแปดครับ
เอาตัวนี้ก็ลูกหกแปดเท่ากัน นี่ได้พี่น้องเด้อพี่น้องครับอยากได้งัวสาวน้อย จดเอไปให้หมดแล้วพี่น้อง อนาคตนี่ไกลทุกโตดีทุกโตงามทุกโตครับ ต่อเอาด้วยครับเด้อนี่สี่โตนี่ครับชุดนี้นี่ครับนี่สวยครับสวยสุดโต พี่น้องบ่แน่ใจเขาเบิ่งตัวจริงกันเลยครับ บ่ตรงรูปบ่ตรงปก อย่าเพิ่มรับเนาะ
แมนครับผม
นี่ครับนี่สวยสุดโต คุณครับ
เอาไปก่อนพี่นะ
เอาครับบัดนี้มาเบิ่ง
บันนี้จะเป็น เอฟ หนึ่ง ชุดที่สองราคาเดียวตัวละ สองหมื่นเก้าพัน สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ
เป็นงัว เอฟ หนึ่งเด้อครับเด้อบัดนี้
ครับผม สามหมื่นเก้าพัน บาท
สามหนึ่งกับบาทสองตัวนี้บ่
แม่นครับตัวละ สามหมื่นเก้าพัน
ครับตัวละสามหมื่นเก้าพันอ่ะตัวนี้ลูกพ่อไดครับนี่
นี่ ไอ้นี่ลูก ซี วาย หนึ่งหกศูนย์
ซีวาย
เบอร์หนึ่งเก้าเก้า
ซี วาย หนึ่งหกศูนย์นี่มันโอ้
ครับ
เจ้าอันเอียงของเดี๋ยวชิง
เนื้อหนังก็ต้องห่วงครับผมสาย ซี วาย
โอ้มันถ่ายดีเนาะ ซีวายเนาะ
ครับความสูงร้อยยี่สิบบวกนะครับ
มันถ่ายดีมันถ่ายดีเบอร์หนึ่งเก้าเก้าเนาะ
ครับผม
เอฟ หนึ่งครับ
สามหมื่นเก้าพัน บาท
สามหมื่นเก้าพันนะครับเด้อโอ้มันถ่ายตัวนี้ไหม
ไอ้ตอนนี้เพื่อนมองหางมองจุกกลางๆที่มีห้อยเหยียบน้อยๆนะครับต้องมองน้อยๆเนี่ยไม่ใช่ปัญหาหรอกครับนั่นนะ
โอ้ โคนหางงามสีนี่โอ้ย
แม่นครับ
สุดยอดเลยครับพี่น้องนี่
แดงจึ้งครึ่ง
พี่ตาฮักเนาะ
แต่หักตุปุอยู่เป็น
เอาไปเลี้ยงไว้จากสิบตัวบางนี้สิเนาะ
เอฟหนึ่ง
ครับ
นะครับ
พี่น้องตั้งฟอกตั้งฟาร์มใหม่เด้อครับเด้อสำหรับผู้เฮ็ดฟาร์มใหม่นี่
หนังโอยัว
อยากได้สวยๆงามครับตีเอฟให้เรียบร้อยไปเบอร์มี่เด้อครับเด้อ เอามาเบิ่งตัวที่สองครับ
ตัวที่สอง
ตัวต่อมา
นะครับ
ตัวนี้ลูกพ่อใดครับเนี่ย
ไอตัวนี้ลูกหกแปดนะครับ
ตัวนี้ เค เอฟ หกแปด อีกแล้วครับหกแปดโอ้มือนี้พ่อหกแปดลายครับ
หนังดีสูงสมมุติยาว
อยู่นี่ ประเภทสีนี่ กินขาดปดเลย
หนังดีเลยครับหนังดี
สูงกับร้อยยี่
ร้อยยี่สิบบวกร้อยยี่สิบห้านะครับ
เออมีร้อยยี่สิบบวกนะพี่น้องโค่นหางเฮ้ยโค่นหางไหม
โบถูกตัวนะครับผมนะอวยยั่วดี
เบอร์ สองศูนย์เจ็ด
สองศูนย์เจ็ดครับ
อ่าเบอร์สองศูนย์เจ็ดด้วยครับเด้อเก้า ดี แปดครับ
ครับหนังอวยยั่วดี
สามหมื่นเก้าครับนี่ชุด
ตัวละสามหมื่นเก้าพันบาท
ชุดสองโอ้ข้อตัวนี้ไหม
ขอหนาทุกตัว
โอ้พี่น้อง
นะ
ข้อจะได้ไปคักเป็นเนี่ยทีนี้ไหม
น้ำไตดี
เออ เป็นตาบายเล่นดีเนาะพี่น้อง
ยกคู่รถได้หลายนะครับผม
อืมสวยเลยคู่นี้เนาะสุดยอดครับนี่
สมมุติทั้งสองตัว แมนครับ
เอฟ หนึ่งนี่ครับตัวนั้นแทงอู้คักคักคักครับพี่น้อง
อวยยั่ว
ครับตัวต่อมาครับสาวใหญ่ขึ้นมาเติบ
เอฟ หนึ่ง ครับผม ลูกเอ่อ เค หกแปด
สาย เค เอฟ หกแปดอีกแล้วพี่น้อง
สิบเอ็ดเดือนครับ
โอ้ตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาแล้วเนาะ
ใหญ่ครับเบอร์สองร้อย เป็นลูก
คนหางใหญ่
ใหญ่ครับ
เป็น เอฟ หนึ่ง เนาะ
ความสูงไอ้แต่ร้อยสี่สิบนะครับประกันให้ร้อยสี่สิบห้าบวกโอ้ร้อยสามสิบห้าบวก
ประกันความสูงไว้ที่ร้อยสามสิบห้า
บวกครับ
บวก
มันแต่ร้อยสี่สิบแล้วครับ
โอ้น้ำล่างดีครับน้ำล่างนะ
สิบเอ็ดเดือน
ยืนงามเนี่ยเนาะ
งามครับ
ลูกเคฟนี่ขางามขางามครับขางามสุดโตเครื่องดำเต็มเปี้ยเลยพี่น้อง ลำตัวเงาพอดีลำตัวเงาบรรทายลาม
เสียงว่าสมุด
เบอร์สองร้อยพอดีพอดีเครื่องดำ
บดครบเครื่องบดดี
เมืองค้นหางครับนะค้นหาง เมืองกันจับนมนะครับนมก็จับดีได้พี่น้องเด้อนะ จับดีนมน้อยๆติปีติแปะเลยครับนี่ครับแม่นี่ราคาครับ
ไอตัวนี้สี่หมื่นเก้าพันบาทครับ
นี่พี่น้องสี่หมื่นเก้าพันบาท เหมือนมุมดีเนาะครับเนาะนี่สวยโอ้ ก็มีแต่งามๆครับวันนี้ สี่หมื่นเก้าพันครับ อ่าตัวต่อมาครับวันนี้
ไอ้ตัวผูล่อครับ
ประเภทผู้ที่หาไปเป็นพ่อพันธุ์ คุ้มฝอคุ้มฝูงอนาคตขึ้นหาขึ้นรถหาทับได้
แม่นครับ
ลูกพ่อไหนครับตัวนี้
อันนี้ลูกหกแปดครับ
โอ้ เค เอฟ หกแปดมีใบให้บ่หน่อยเนาะ
มีครับทุก
โอ้หนอกไหม
มีทุกตัว
พี่น้องหนอก หนอกง้อน้อยได้นี่จักเดือนครับตัวนี้
อันนี้สี่เดือนกว่าจะเข้าหาเดือนครับ
สี่เดือนเออพี่น้องระเบิงสี่เดือน เบิ่งข้อนี่ครับเบิ่งขา เบิ่งกันจิกขานี่ครับงัวทับให้ขาหลังนี่ตรงเปี้ยนี่ครับนี่งัวทับมา ตามตำราผู้เฒ่าหรือว่าให้ขาหลังมันตรงค่อยยืนสูงมันเพิ่นว่าซั่นเนาะ องศาดี องศาดีครับ ถ่ายลามดีโค่นหาง เออเคยทำกันเสมออยู่เนาะน้อยๆอยู่เนาะมันออกครับ <laughs> งัวน้อย ครับบักเทิกนี่ ราคาหลายเลยครับ
สองหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
นี่ครับโอ้สีเพิ่นนี่ไหม พอพันตัวนี้คันแม่น รถหาทับนี่คนอื่นใส่เสื้อเลยครับสีมันดีนี่
ครับผม
สีมันแดงเสมอดีนี่ครับนี่ มึงหนีมุมอีกมุมหนึง
ครับ วันนี้ชุด เอฟ สอง มีสองตัวนะครับ
โอ้สุดยอดเลยมั้ย ชุด เอฟ สอง ครับ
มีอยู่สองตัว
มีอยู่สองโต
ครับ
นี่
เบิ้งตัวนี้ก่อนครับผมนี่
ไม่ตัวนี้ไหม <laughs> สีโคตรสีเลย
ครับ เอาเอาตัวนี้ก่อนครับเนี่ย
เอาครับเอาเบิร์ดตัวนี้ก็ลูกพ่อได้ครับตัวนี้
ไอไอตัวนี้ลูกหกแปดครับ เคหกแปด
หกแปด หกแปดกินขาดเลย
เจ็ดเดือนครับ หนังวัวยั่ว
เจ็ดเดือนตี
เจ็ดเดือนครับผม
โอ้โหพี่น้องเจ็ดเดือนได้นี่
ความสูงร้อยสามสิบบวกลบ
สามสิบเห็นแน่นอนเนาะ
เบอร์สองศูนย์สี่
เบอร์สองศูนย์สี่ด้วยครับเด้อ เอฟสอง
แม่นครับ
เค เอฟ หกแปดครับพี่น้องอยากได้แม่พันธุ์
เมเมียเพิ่นเนี่ยเป็นลูกเป็นลูกของ ซี วาย ศูนย์เก้าหก
แม่ตัวนี้
ครับ มาทับกับเคหกแปด
อืม
ไอ้ตำนี้เพิ่นเนี่ยเพิ่นสิเป็นห้อยแพ้เอฟเฟกจากวัคซีน
มี
lumpy ครับนี่
อ๋อจากวัคซีนนี่นี่นี่
อีกสองสัปดาห์หายได้ครับผมเป็นห้อยเป็นเป็นร่องรอยอยู่
อืม เอา เอาคุณดีแถวนี้ไหม
คุณดีทุกตัวครับ นี่
ไม่ไม่พี่น้อง
หลังปีปี
ตบเล่นได้เลย
แม่นครับ เอฟ สอง สายพัฒนา
คนหางป้าคนหางพี่น้องเบิ่งคนหางก่อน
งาม
แหมคนหางครับ สีไม่ต้องห่วง
สวยงาม
คุณพี่น้อง
หนังคอครับต่างคอสม
ย่นเลยเนาะพ่อเนาะ
สมศักดิ์ศรี เอฟ สอง เลยครับเนี่ย
แมนแมนสมสมเลยครับสมเลยนี่
สมศักดิ์ศรี เอฟ สอง ครับ
งัวหน่อยเด้อครับเด้อนี่เพิ่น
ไอ้ร่องไอ้ร่องรอยนะครับภายในสองสัปดาห์หายทันที
อืม
เพราะเป็นเป็นเอฟเฟกต์ซื้อ
ลูก เค เอฟ
นี่
หกแปดครับ
ครับหกแปด
แม่เพิ่นสิเป็นลูกซีไว
ซี วาย ศูนย์เก้าหก
ราคาครับ
จัดโปรพิเศษครับห้าหมื่นเก้าพันบาท
นี่พี่น้อง พิเศษราคา ราคาแบบ
หาหมื่น
กันเองเลย
แม่งครับผม งาม เอฟ สอง
อนาคตนี่ไม่ต้องห่วงครับ เอฟ สอง
ไง
ลูกได้ลูกมาตก เอฟ สาม อู้ สูงขึ้นสูงขึ้นลำตัวงามเนาะ
ไว้ครับเขาเขาซื้อเอฟสอง ไปแล้วไว้ครับผม
ลำตัวงามขนาดเลยครับตัวนี้หนาลำตัวงาม
สมูทดี ยางดีประกันตำหนิประกันความเชื่อง
นี่ครับ
อ่าตัวที่สองครับ
มาเบิ้ง เอฟ สอง ตัวที่สองครับ ตัวนี้ประเภทสีบาทเนี่ย
อันนี้ประกันสีประกันความ smooth เป็นลูกของเคหกแปดเหมือนกันครับอายุหกเดือน
อายุหกเดือนลูกสาวของเคหกแปดครับ
แม่นครับสีดี
เอฟ สองไม่
ว่าไง
บรรทายไหม
อันนี้
หนัง
หกเดือน
หนังหลายแท้
หนังไหลครับสีเข้ม smooth
พุ่นอ่ะพุ่นอ่ะเบิ่งพี่น้อง
ตัวหนูหู
พุ่นอ่ะเบิ่ง
<laughs> ความสูงประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกลบ
เบิ่งเบิ่งหน้าขา ข้อข้อข้อ เบิ่งข้อครับโอ้ย ประเภทยืนนี่ปลายเล็บยืนเลยเนาะ
ครับผม
พุ่นอ่ะน้ำด่างเบอร์ สองศูนย์ห้า
สองศูนย์ห้า
นี่ครับ เอฟ สอง
เนี่ยครับ
ลูกสาว เค เอฟ หกแปด
จัดโปรครับ ห้าหมื่นเก้าพันบาทเหมือนกัน
หาหมื่นกว่าพัน
แม่นครับ
ที่สวย
เลือกเอามักตัวไหน อันนี้ smooth ดี
ไม่บรรทาย
สีประกันสีนะครับผมเนี่ย
อุ้มลุ่มเป็นตาหักแท้ <laughs> เป็นตาหักเนาะ
ตาหัก
มือนี้มันมีแดดเนาะทายพุ่นนะพี่น้องคนหางเบิ่งพุ่นนะ
ครับผม
น้ำลางเบิ่งย้อนโอนตัวเลยพี่น้อง เอาผู้ใดอยากได้งมงาม สายเลือดถึงสูงนะครับเด้อองค์เอฟมี อนาคตดีครับ ครับเดินทางมาช่วงสุดท้ายครับพี่น้องอยากได้งวมงาม เกรดพรีเมียมด้วยครับเด้อมื้อนี้มี เอฟ สอง มาฝากครับสุดยอดแห่งความงามนะครับนี่ สมขนาดเลยครับนี่ ครับสุดท้ายมีหยังบอกพี่น้องบ่ครับ
ครับไอ้ฝากเกษตรกรนะครับไอ้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับสีซื้อสีขายนะครับต้องมีมัดจำนะครับเด้อมัดจำหน่อยมัดจำหลายนี่ขึ้นอยู่ที่ระยะทางและราคางัวนะครับผมก่อนที่ซื้อสีขายเนี่ยให้ปรึกษาคนในครอบครัวก่อนได้ครับเด้อ
ครับพี่น้อง
ครับผม
ถามกันทุกคนแหล้วเนาะ
แม่นครับผม
อันนี้งามสิแม่นบ่ถามกันสิอยากได้อยู่ดอก
<laughs>
<laughs> รุ่นนี้นะครับเอาครับพี่น้องครับเบอร์นี้ภาพเบอร์ของงามของดีมากัดโทษเบอร์ขึ้นให้นะครับเนาะ
ครับผม
จังคอยพอกันชิปหน้าชิปใหม่ครับชิปนี้ผมอนันต์ทั่วพรชัยฟาร์มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ